ฮะสวัสดีครับเอ็นมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเจ็ดบาปไอดอลโดโดโดนะครับผม วันนี้จะมาแจกโค้ดนะครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่นที่เอ่อเพิ่งจะมาเริ่มเล่นนะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเปิดทั่วโลกนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำโปรแกรมเอาไว้บอทของเจ้าเจ็ดบาปไอดอลด้วยนะครับ จะใช้แล้วทรงมีประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแจกโค้ดก่อนนะครับ กดขวาบน เสร็จแล้วกดคำว่าตั้งค่าเกมนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกดคำว่าบัญชี อ่าเพื่อนๆเลื่อนลงมาเลยครับ เพื่อนๆเห็นว่ากรอกคูปองไหมอาใส่ตรงนี้ก่อนเลยครับคูเอ่อรหัสที่เดียวหมีพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ เพราะว่าพิมพ์ตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆก็ต้องมานั่งพิมพ์ตามอีกเนาะ อ่าต่อไปเป็นในส่วน tier ตัวละคร เดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นมาให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ ปิ้งปิ้งปิ้ง ตอนนี้ โอ พี จริงๆจะเป็นในส่วนเมเลโอดัสนะครับผมเป็นบาปแห่งโทสะคือตอนนี้พระเอกเราโกรธแล้วนะไม่ได้เลย ไม่ใช่เอ่อตัวนี้ไม่ใช่ตัวแจกนะ ตัวแจกจะเป็นตัว tier ล่างนะครับ ต่อไปตัวละครที่ควรปั้นก็คือพี่บัน แต่ว่าตอนแรกมันจะยังไม่มีให้เปิดนะ เพื่อนๆต้องฝ่าด่านไปก่อนประมาณ สองร้อยสามร้อย ด่านมั้ง ถ้ามีผู้ผิดขอไปจำไม่ได้ละ ไม่เล่นเป็นเดือนแล้ว นั่นแหละครับ ก็พยายามเปิดเมเลโอดัสแล้วก็บันเปิดซ้ำเยอะๆเลยครับ เอาให้ max ไปเลยใช้ยาว เดี๋ยวไปรอเอสคานออีกรออีกรอบนึงเอสคานออีกรอบนึงนะครับ นานอยู่เหมือนกันประมาณนี้ อ่า ถ้าเกิดตัวประจำบ้าน basic ก็เป็นตัวที่หมีใช้อยู่ก็ตัวพวกนี้เลยก็ได้นะครับ เนี่ยแทงก็ใช้เจ้านี่ก็ได้เนี่ยโดเกสเนี่ย เดลอย่างเงี้ย อันนี้คือตัวธรรมดาหาง่ายครับโมโคแล้วก็เคนนะครับ ตัวพวกนี้หาง่ายแล้วก็เลนนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติมีเมเลเมเลโอดัสแล้วก็ไม่ไม่ต้องเอาน้องเลนมาก็ได้ เพราะว่าเลนมันชอบเข้าไปจ้วงหลังมันทำให้ตัวน้องตายเร็วนะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวหมีขออนุญาต แนะนำวิธีการเล่นเกมนี้แบบสังเขปแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำการใช้โปรแกรมที่เอาไว้การเล่นกับเกมนี้โดยตรงนะครับ การเล่นเกมนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เพื่อนๆเห็นข้างล่างไหมมันคือ draw card เนี่ย อันนี้เพื่อนๆก็กดแม่แต่ตอนนี้หมีมี Energy สิบเอ็ดหมีก็กดไปให้มันลดให้หมดแค่นี้มันก็จะได้ของได้เงินได้ เอ็กซ์ พี ไปอัพตัวแค่นั้นเองครับ แล้วก็ตรงขวาคือตีบอส แต่ว่าตอนนี้หมีตีบอสไม่ไหวก็เลยหยุดไปก่อนนะครับ แล้วส่วนตรงซ้ายก็คือเวลาที่ผ่านไป ก็คือเหมือน เอ เอฟ เค ทั่วไปนั่นแหละ แล้วก็กดรับรางวัลของนะครับ ยิ่งนานก็ยิ่ง เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเขียนบอกว่าเนี่ย stage ห้าเก้าห้า ก็คือเราก็กดไป stage มันก็จะให้เราไปเล่น quest หลักๆ กดแค่สี่ปุ่มแค่นี้จบแล้วครับเกมนี้ ก็อย่างที่บอกคือเป็นแนว Star Idle มันก็จะเป็นแนวที่เล่นง่ายอยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เป็นแนวประหยัดเวลา คือเกมนี้หมีบอกเลยจริงๆ กดแค่ห้านาทีสิบนาทีเสร็จแล้ว คือเข้ามาใช่ไหมเรากด Energy หมด เรากดนู่นกดนี่หมด เอาเราตันตีบอสไปไม่ผ่านก็กดออกไปครับ แค่นั้นเอง เราก็เก็บเพชรสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็มาเปิดเจ้าเมเลโอดัสกดที่เพอไปทีนึงแล้วกัน พระเอกต้องมาแล้วจังหวะนี้นะ เออจริงไหมโอ้ตัวทองด้วย เมเลโอดัสมันตัวแดงนะ ซึ่งก็หมายความว่าไม่ได้ไงครับ เกมนี้ rate ออกยากนะ แต่คือเพชรมันก็หาง่ายเหมือนกันก็เห็นนะมันก็ออกเรื่อยๆ มันไม่ได้แบบ ยากมากจนเกินไปนะครับ จนแบบว่าสายฟรีอยู่ไม่ได้ สายฟรีอยู่ได้แน่นอน มีคนเล่นสายฟรีโอ้โห ผ่านไปเยอะแล้วครับ ผ่านไป สองพัน สามพัน ด่านแล้วตั้งตั้งแต่เดือนที่แล้วอะ แต่หมีไม่ได้เล่นเลยนะหมีหมีมาทำงานหมีก็ไปแล้วครับ <laughs> มาทำงานมาช่วยโปรโมทก็เพนแล้วครับ อันนี้เมเมเลโอดัสตัวเก่าไม่เอาครับ เราเอาต้องตัวมาตัวใหม่นะ ตัวใหม่น่าจะห้าวๆหน่อยครับ น่าจะห้าวๆหน่อย แล้วแล้วก็ไม่ได้ครับ แต่ไม่เป็นไรเห็นป่ะเราเปิดครบเนี่ยสองพันครั้งก็ก็ก็จะได้แล้ว <laughs> สองพันครั้งเลยเหรอวะ เออ นั่นแหละประมาณนี้ อ่าแพ็คแพ็กเกจต่างๆ ก็เกมนี้ค่อนข้างขายถูกนะ เพื่อนๆก็ไปสนับสนุนได้นะครับ อ่า ต่อไปเป็นการสอนแนะนำการเปิดโปรแกรมที่ช่วยบอทเจ็ดบาป idle แบบทรงมีประสิทธิภาพทำยังไงใช่ไหมครับ อันดับแรกคือต้องเข้าใจก่อนว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆทำทีมมาเป๊ะใช่ไหมมันก็จะผ่านด่านยาว ปัญหาคือมันต้องเปิดหน้าจอทิ้งไงแค่นั้นเองเปิดหน้าจอคือการ auto แล้ว อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการดาวน์โหลดเลยแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแนะนำการดาวน์โหลดเจ็ดบาป Idle ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกให้เข้า เอ พี เค Pure นะครับ เพื่อนๆระลึกไว้เลยว่าถ้าจะโหลดเกมให้เร็วที่สุดก็คือเข้า เอ พี เค Pure นะครับ โปรแกรมอื่นอาจจะช้ากว่า เอ พี เค Pure มันจะทำเกี่ยวกับการดาวน์โหลดโปรแกรมโดยตรงนะอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติมีเกมเข้ามาแค่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็จะอัปโหลดเร็ว เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆหาเกมก็ควรจะมาเส้นทางตรงนี้นะครับ หลังจากเข้า เอ พี เค Pure เอ่อ เอ พี เค Pure เสร็จแล้วให้กด The Seven เลยครับ ก็จะขึ้นนะครับ หรือว่าเจ็ดบาปนี่เองนะครับ เอ่อ The Seven Deadly Sins นี่ไม่ใช่นี่เกมเก่านะครับ ประมาณโอ้โหน่าจะสี่ปีแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับ ศึกตำนานเจ็ดอัศวิน Idle กดตรงนี้แล้วครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำการใช้งานนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเพื่อนๆแบบทำทีมมาเป๊ะแล้วโหผมเปิดเมเลเมเมเลโอดัสกับพี่บันโหผมไม่อยากจะบู๊ยาวๆ แต่ว่าผมไม่อยากเปิดมือถือไง คือแต่จริงๆ ถ้าถ้าจะไม่ใช้ก็ได้นะ เพื่อนๆก็เปิดมือถือยาวแต่มันก็เสียเวลาไงเราไปเล่นเกมอื่นเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าใช่ไหมเดี๋ยวมือถือร้อนระเบิดเนาะ มีก็เลยขอแนะนำการใช้สาธิตการใช้ UGPHONE นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะครับ อันดับแรกใช้ทำอะไรก็กดซ้ายบนครับที่เป็นปุ่มเขียวๆเห็นไหม แต่คือก่อนที่เพื่อนๆจะกดเนี่ยเพื่อนๆต้องทำปาร์ตี้ทำอะไรแล้วแบบบอทยาวๆแบบผมมั่นใจว่าโอ้โหปาร์ตี้นี้ผมผ่าน สามพัน ด่านแน่นอนอะไรก็ว่านไป อ่ากดซ้ายบนครับเสร็จแล้วก็กดออกออกเอ่อออกจากอุปกรณ์แค่นี้ครับเสร็จแล้ว คือต้องอันนี้อันนี้เดี๋ยวมีขอแนะนำก่อน UGPHONE คือโปรแกรมที่จำลองเซเวอร์จำจำลองเซเวอร์เซเวอร์ก็แย่แล้วเซเวอร์นะเซเวอร์ขออภัยนะครับ มันคือเป็นการจำลองเซิร์ฟเวอร์ของ UGPHONE ครับหมายถึงว่าตอนนี้หมีเปิดเจ้าเจ็ดบาปเนี่ยมันจะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ UGPHONE ไม่ได้อยู่ในมือถือเรานะ ต่อให้เราปิดมือถือ เราไปเล่นเกมอื่น มันก็ทำงานของมัน อ่ะเดี๋ยวมีสาธิตให้ดูนะครับ อ่านี่กดออกมาเห็นป่ะอยู่ก็จะไปเล่นเกมอื่น เอ๊ะเข้าไปเล่นเกมอะไรดีเด้อเอา เอ เอฟ เค Journey กันวันนี้ยังไม่ได้เข้าเลย ต้องต้องอัปเดตนะครับ เขาจ้างงานนะ เดี๋ยวไม่เล่นให้เขาไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกคือไม่จำเป็นต้องเล่นเกมนะ จะไปเล่นหุ้นนั่งตกปลาตีเทนนิสออกนอกบ้านไปจูจีกับแฟนไปกินข้าว เอ่อ ปิดมือถือ ปิดมือถือก็คือหมายถึงว่าปิดเครื่องไปเลย shutdown ได้เลยครับ มันก็จะทำงานอยู่ใน เอ่อ เซิร์ฟเวอร์ของมันไง เราไม่ต้องเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเพื่อนๆจะไปเปิดในคอมก็ได้นะ แต่คือในคอมมันก็เปิดเป็นเดือนอะ ค่าไฟเดี๋ยวนี้มันแพงอะ อย่างต่ำก็ สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งทุก ทุกเดือนอะใช่ปะ UGPhone ราคาถูกมากครับ เดี๋ยวหมีจะขอ จะขออนุญาตแนะนำราคาตอนช่วงจบคลิปนะครับ เห็นป่ะนี่หมีก็จะมาเล่นใน เอ เอฟ เค Journey แล้วเย้ เราก็เล่นเกมอื่นได้ด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว เจ็ด บาทมันทำมาเพื่อบอทมากกว่า อ่า ต่อ ตอนนี้หมีอาจจะเล่นแบบ เอ เอฟ เค จนหมีเบื่อแล้ว เอ้ย คิดถึง เจ็ด บาทจังเลย คิดถึงพี่เมเลโอดัสนะครับ หมีก็จะกดกลับ อ่า นี่เข้าไปดูนะครับ นี่แก๊งเมเลโอดัสยังบู๊อยู่เลยครับ เห็นไหม ถ้าสังเกตก็คือว่ามันก็ยังทำงานของมันเองครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องเปิดเลย เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ดีนะครับ อ่า เดี๋ยวมีต่อ เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมีขอแนะ เอ่อ ขออนุญาตแนะนำนะครับ เอ่อ โปรโมชั่นนะ แล้วก็ แล้วก็การใช้งานสำหรับผู้เล่นที่แหลกนะครับ อ่า ถ้าเกิดเพื่อนๆมีปัญหาอะไรให้กดคำว่ามากกว่าครับ อย่างเช่นแบบมีเปิดไปแล้วมันมีคนบ่นเยอะนะ เฮ้ย ปัญหาผมแหลกจังเลยครับพี่หมีครับ โอ้ย ผมเปิดแล้วค้างจังเลย ให้กดการ คำว่าการเปลี่ยนอุปกรณ์ครับ นี่เห็นไหม พอกดการเปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ย อันนี้มีขอแนะนำว่าคนที่ใช้เอเชียเนี่ย อยู่ในแถบคนไทยทั้งหลายเนี่ย ให้ใช้เป็นในส่วนสิงคโปร์ เพราะว่าจะปิง เอ็ม เอส น้อยที่สุด เห็นป่ะ ปิงของหมีแค่ สามสิบเก้า แต่ถ้าเกิดสมมติหมีย้ายไป Japan เห็นไหม มันจะไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ซึ่งก็ไม่ถูกไง มันก็จะค้าง แต่เพื่อนๆ เวลาจะใช้งานหมีแนะนำว่าให้ดูที่ประเทศที่เพื่อนๆอยู่ครับ ให้มาเช็คตรงนี้ มันจะมีบอกแล้ว อ๋อ ประเทศ บางทีเพื่อนๆอาจจะไปอยู่ยุโรปก็ได้ ถ้าไปอยู่ยุโรปขึ้นมาก็สิงคโปร์มันอาจจะ เอ็ม เอส อาจจะเยอะไง ถูกไหม ก็อาจจะเป็นในส่วนประเทศอื่น เอาง่ายๆ เข้าใจง่าย เอ็ม เอส ประเทศไหนเพื่อนๆน้อย เพื่อนๆเล่นอยู่ที่ไหน เพื่อนๆกด เอ็ม เอส ที่น้อยแค่นั้นเองครับ ประมาณนี้นะ อ่า ต่อไปนะครับ ก็คือราคาของ UGPhone ตอนนี้คือต้องบอกบอกว่าราคาถูกมากครับ ถูกเกินเบอร์เลยนะ การที่เราเช่าเซิร์ฟเวอร์ทิ้งแต่ตกแค่วันละ เก้า บาท เป็นอะไรที่ถูกจริงๆ ดีกว่าเปิดมือ ขนาดมือถือค่าไฟทั้งวันก็ ก็แพงกว่าแล้วอะ มีพูดถูกไหม อ่า อ่า เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำนะครับผมสำหรับราคานะครับ ตอนนี้มี spin-off สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ที่ สามสิบ วันจะอยู่ เออ เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำก่อนว่ามันจะมีอยู่ สอง โหมดนะครับ ยู วี ไอ พี กับ จี วี ไอ พี ความต่างก็คือ จี วี ไอ พี ความแรงของ ของตัวมันเนี่ยจะแรงกว่าเยอะ อันนี้มีแนะนำว่าถ้าเกิดจะซื้อทั้งทีเอา G จี วี ไอ พี ไปเลยครับ ราคาต่างกันแค่บาทเดียวเองอ่ะ โอ้ มีใช้งานเนี่ย จี วี ไอ พี หมีไม่เคยแหลกเลย U U ยู วี ไอ พี นานๆจะมีแหลกบ้างนะ แต่ว่า G นี่ไม่มีแหลกเลยนะครับ ราคา ยู วี พี จะตกอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือแค่ สองร้อยแปดสิบห้า บาทต่อวันนะครับ อย่างที่หมีบอกคือต่อวันตกที่ เก้าบาทห้าสิบ ตังค์ โอ้โห ถูกแบบ อื้อหือ ให้ฟรีเลย อย่างนี้ โอ้โห สบายเลยนะ เท่ากับว่าเดือนนึงเพื่อนๆจะตกแค่ สองร้อยแปดสิบห้า บาทเอง เห็นป่ะ มันถูกกว่าค่าไฟ เอาค่าชาร์จแบตในมือถือก็แพงกว่าแล้ว ใช่ปะ อ่า ต่อไปในส่วน จี วี พี นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ บาทจะเหลือที่ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ต่อวันคือ วันละ สิบ บาท ห้าสิบ ตังค์ เพิ่มแค่บาทเดียว ให้เขาเถอะนะ แรง โห ความแรงเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่งด้วย ต่อไปเป็นในส่วน เก้าสิบ วัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Spin Off นะครับ โอ้โห ขนาดข้างบนลดแล้ว ข้างล่างยังลดกว่าเดิม สำหรับใครที่อยากจะเป็นลูกค้าประจำของ UGPhone ก็สามารถมาจับจองเป็นเจ้าของได้ ยู วี ไอ พี จะตกแค่ว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ตกเหลือ หกร้อยแปดสิบ บาท โอ้โห เก้าสามเดือน สามเดือนตกแค่วันเดือนละ สองร้อย หกร้อยแปดสิบ บาท น้องๆ โอ้โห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  เหลือแค่วันละ เจ็ดบาทห้าสิบ ตังค์นะครับ จี วี พี จะตกที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เท่าเหลือครึ่งหนึ่งก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทครับ โอ้ ลดมากกว่านี้ไม่ได้ ลดมากกว่านี้ก็ไม่ได้กำไรแล้วใช่ปะล่ะ ต่อวันก็จะเหลือแค่วันละ แปด บาทเท่านั้น โอ้โห วันละ เจ็ดบาทห้าสิบ ตังค์ ตายแล้ว เล่นฟรีเลยได้ไหม ไม่ต้องไป ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องโหลดแล้ว <laughs> เราเล่นนะครับ ก็อย่างที่บอกคือมันคุ้มกว่าไง ถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปเปิดในคอมหรือว่าพูดจริงๆนะ ราคาแบบนี้เปิดในมือถือ ค่าไฟ ค่าชาร์จแบตยังแพงกว่าเลย หมีพูดถูกไหม เพราะนั้นเปิดในนี้สบายใจกว่า ก็แค่แนะนำ แล้วก็การที่เปิดในมือถือจะดีกว่าอย่างนึงก็คือไม่เสี่ยงมือถือระเบิดครับ เพราะว่า โอ้โห มี มีบอกงงนะ หมีเคยฟาร์มอยู่เกมนึง เอา เอา เอาพูดชื่อเลย ที เอส เอ็กซ์ หมีฟาร์มอยู่ในมือถือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม เดือนมือถือระเบิดครับ iPhone Max พัง โดนไป สี่หมื่น คุ้มไหม คุ้มไหม มีถามนิดนึงที่เราแบบ ถ้าเราฟาร์มในมือถืออะ สามเดือนติดแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ มันไม่คุ้ม มีแนะนำนะครับว่าซื้ออย่างนี้ไปคุ้มกว่า อันนี้แค่แนะนำ แต่ว่าอันนี้อยู่ที่ผู้เล่นและการจะตัดสินใจ เดี๋ยวหาว่าหมีเชียร์เกินไปก็หมีก็พูดความจริงใช่ไหมล่ะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่หมีก็แนะนำการใช้งาน Tier การแจกโค้ด แล้วก็การใช้งาน UGPhone นะครับ แล้วก็ในส่วนเรื่องราคา ซึ่งอย่างที่หมีบอกว่าถูกอ่ะ <laughs> เปิดในมือถือมาก ย้ำว่าเปิด มือ เอา อย่าว่าแต่คอมเลยมือถือยังถูกกว่าเยอะครับ ถ้าไปเปิดใน ในคอมนี่บอกเลยโหค่าไฟแพงกว่าอื้อ มีบ้านไหนบ้างไหม ค่าไฟ ค่าไฟบ้านเกิน ไม่เกิน สองพัน อ่ะ ยากครับสมัยเนี้ยนะ เออ ยิ่งเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไงก็เยอะกว่า อ่ะ ก็ขอให้คนเล่นเกม เจ็ดบาท Idle อย่างมีความสุขนะครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรกับ UGPhone ก็อย่าลืมมาทักหน้าเพจตรงนี้ได้นะครับ ทักไปถามหน้าเพจได้ UGPhone ประเทศไทยนะครับ อ่ะ ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ